ต่อไปเป็นการเก็บขอบนะครับ เก็บขอบก็ใช้วีใหญ่นะครับ เก็บขอบก็ หมายความว่า เก็บเหลี่ยมนั่นเองครับไม่ให้มีเหลี่ยมนะครับไม่ให้มีเหลี่ยม ให้กลมกลืนนะครับ นี่คือการเก็บขอบนะครับ นี่จะได้โค้งแบบนี้นะครับ ส่วนนี้ครับ เราเก็บขอบนะครับเก็บมุม หรือว่าเก็บเหลี่ยมนะครับ ให้มีความกลมกลืนนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับก็ เป็นการเก็บเหลี่ยมนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับการเก็บเหลี่ยมเก็บมุมหรือว่าเก็บขอบนะครับ ต่อไปก็เป็นการ ขีดเส้นนะครับขีดเส้นวินเทจนะครับ เป็นการขีดเส้นวินเทจ ขีดเส้นนะครับหรือว่ากรีดเส้นนะครับสไตล์วินเทจนะครับ จะใช้น้ำก่อนนะครับ โรยน้ำแล้วก็แบ่งผมนะครับ เอาให้อยู่ประมาณมุมหน้าผากนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราก็ใช้ ปัตเตอร์เลียนได้เลยนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนทำร่องไปก่อนนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย ความใหญ่ของร่องก็อยู่ที่เอาสัก ครึ่งเซนติเมตรนะครับ ถ้าเล็กเกินไปก็จะดูไม่ดีนะครับ เราก็ทำ เหลี่ยมไปด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นการ ใช้มีดโกนแต่ผมจะ ทำเฉพาะการ กรีดเส้นด้วยปัตเตอร์เลียนนะครับ ไปมีเส้นทำให้มีร่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นการใช้มีดโกนนะครับ ใช้มีดโกน แต่ผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ มีดโกนจะดูประมาณนี้นะครับ ว่าต่อไปก็เป็นการมีการกั้นขอบนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เราใช้มีดโกนความคมชัดก็จะมีขึ้นนะครับ ผมจะไม่ใช้มีดโกนให้ดูนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ